นี่วันนี้ครับวัยรุ่นพลังถ่านอีกหนึ่งคนนะคนแรกที่ผมเคยพูดในคลิปว่าทำให้ผมรู้จักรถรุ่นนี้นี่คือคนนี้เลยเนี่ยนะฮะวัยรุ่นพลังถ่านมาจากระยองนะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนด้วยชื่อสวนโฆษณาหน่อย
คือลงทุเรียนทวีทรัพย์ครับอยู่ระยอง
อ่า
มีสองลงอยู่สองสลึงกับหนองแหวน
ไอที่ผมโพสต์บ่อยๆเอาทุเรียนมาให้กินเนี่ยคนนี้เลยนะฮะกินจนแบบเบื่อไปเลยทีเดียวนะนี่ฮะเนี่ยวันนี้จะพามาดูครับวัยรุ่นดูไบพลังถ่านคือคันนี้ต้องบอกก่อนนะทำไปแล้วคือนี่มาดูใกล้ๆครับเปลี่ยนล้อยางไปแล้วไม่ใช่ว่ามีปัญหาอะไรนะเห็นเราใส่ยางที่มันดอกใหญ่แล้วมันสวยกว่าก็เลยอยากจะวันนี้จะลองเปลี่ยนดูใช่ไหม
มันไม่สุด
ไม่สุด
ใช่
ก็คือล้อเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วยางเป็นยางดอกเรียบทีนี้เสี่ยบิ๊กเขาบอกว่าอยากให้ดอกมันใหญ่ๆขึ้นหน่อยก็เดี๋ยวเราตกลงกันอีกทีว่าเราจะใส่เป็นตัวไหนเดี๋ยวรอชมแล้วก็เดี๋ยวยกขึ้นมาสองนิ้วแล้วก็เดี๋ยวใส่ไฟนะไฟแบบเหมือนรถผมเลยทั้งหน้าหลังเลยนะกับแนวทางสีขาวของเราสีดำนี่สีขาวก็เดี๋ยวรอชมครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางเปลี่ยนไฟเนาะกลับบ้านดึกแน่นอนนะ
รถไม่ติดพอ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอชมครับไป เสร็จแล้วครับสุดท้ายก็คือตีสอง <laughs> เป็นไงทำรถสุดปะกลับบ้านตีหนึ่งตีสองลูกค้าน่าจะถึงบ้านตีห้าลูกค้าอยู่ระยองด้วยลูกค้าทำใจมาแล้วนะฮะเพราะเป็นคนชอบแต่งรถเหมือนกันนะฮะคุยแล้วว่ามันต้องกลับดึกอ่ะคันนี้ฮะก็เป็น เอฟ ซี ระยองเนาะรถอีกหนึ่งคันเนาะที่ผมมาแต่งไปก่อนหน้าที่จะซื้อคัน Jaecoo สีดำผมเนาะคันนี้ใส่ล้อไปแล้วนะครับแล้วรอบนั้นเนี่ยมันยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยชุดยกอะไรก็ไม่มีนะครับล้อเนี่ยก็หายากมากเนาะตัวสเปคยางต่างๆใส่ไปเนี่ยมันก็ติดเนาะวันนี้มีอุปกรณ์อะไรต่างๆมาแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมว่าทำอะไรกันไปบ้างกับคันนี้สเต็ปยกสองนิ้วนะฮะอันดับแรกครับลูกค้าใส่ไฟเพิ่มคือเอาแบบผมเลยเพราะว่าต้องบอกแบบนี้อย่าดราม่านะเรื่องไฟเนี่ยเพราะว่ารถ Jaecoo เนี่ยเป็นรถสไตล์ออฟโรดก็คือมีขับเคลื่อนสี่ล้อมีนู่นนี่นั่นถ้าคนติดตามผมจะรู้ดีผมแปะลิงก์ให้ก็ได้อ่ะหนึ่ง คันนี้นะฮะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนมีสวนทุเรียนอยู่ที่ระยองไฟเนี่ยเอาไว้ส่องสว่างในพื้นที่ที่มันในไร่เขาแล้วกันเนาะเพราะว่าสวนทุเรียนก็จะปลูกเป็นแนวไร่เนาะไว้ขับบนดูบางทีมันก็มีเขาเล่าให้ฟังว่ามีโจรมีขโมยเนี่ยมาเหมือนมาปล้นทุเรียนเขาอะแบบปล้นที่มันอยู่ริมๆของสวนอะเพราะมันแปดสิบไร่นะนึกออกปะเขาก็จะเอาคันนี้ขับเข้าไปลุยไฟหน้าไฟหลังใส่ครบเซตเนาะแบบผมเลยเพื่อส่องสว่างในป่าการใช้งานออฟโรดแล้วก็ใช้กับชีวิตประจำวันที่เขาต้องใช้ใช้อย่างมีสติคนดีๆเขาใช้กันเออต้องบอกแบบนี้นะครับไฟฟาจาครับสิบนิ้วโอนิกนะฮะด้านหลัง เอส ทู Pro นะฮะแล้วก็กระจังหน้าจะต้องเจาะหน่อยเพื่อให้มันเรียบเนียนแต่ดีไซน์ของไฟเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อให้เข้ากับตัวทรงของรถนะฮะไม่ได้เป็นไฟกลมก็ใส่ไปเรียบร้อยนะฮะส่วนด้านหลังอ่ะมาดูนิดนึงก็จะเป็นไฟ ฝังเข้าไปในกระชนเจาะเหมือนกันนะครับเจาะในแนวเดียวกับไฟตัวตัดหมอกตรงนี้นะครับของเดิมเขาเนาะนะฮะส่วนอื่นก็ไม่ได้ยุ่งอะไรเลยนะครับแสงสว่างเนี่ยก็ไว้คืออยู่ในสวนมันมืดเนาะอยู่ในป่ามันมืดก็ใช้อันนี้เป็นช่วยในการถอยแล้วก็มองเห็นเนาะส่วนช่วงล่างครับมาดูชุดโช้คก็อันนี้มันใส่ไปแล้วเนาะมีอะแดปเตอร์ด้านบนนะครับตรงรุ่นนะครับหนาประมาณหนึ่งนิ้วเนาะอันนี้ก็จะขึ้นสองนิ้วส่วนด้านหลังเนี่ยก็สองนิ้วเหมือนกันหนาหนึ่งนิ้วเหมือนกันเนาะใส่เป็นอะแดปเตอร์คือแบบทำตรงสปริงอ่ะนะเบ้าไม่หลวมระยะของสปริงเนี่ยถูกต้องเนาะแล้วก็ไม่ได้เค้นจนเกินไปโดดเนินเนี่ยโช้คไม่สุดไม่ตึงไม่ตั้งเนาะก็ test ให้เรียบร้อยแล้วก็มั่นใจเลยเอามาขายได้เนาะสำหรับชุดยกอันนี้คือรอชุดโช้คที่เป็นเซตของ Profender อยู่รออีกนิดนึงนะฮะ อ่ะอันนี้คือยกมาสองนิ้วก็จะเล่นทรงนี้หน้าก็จะต่ำกว่าหลังประมาณสักสองเซนเนาะเพราะรุ่นนี้เวลา preload มีคนนั่งหรือมีของเนี่ยสปริงค่าเคเขาอ่อนก็เลยเอาหลังสูงหน่อยเพราะเดี๋ยวหน้าลอยยกสูงมาแล้วปรับไฟหน้าอะไรถูกต้องทุกอย่างเนาะไฟหน้าต้องปรับด้วยนะฮะ ยางครับอ่ะโตโยนะครับ เอ ที สาม นะครับของเดิมเป็น ซี ทู เอส ลูกค้าเนี่ยไว้วิ่งในสวนมันลื่นเวลาเจอหญ้าเปียกๆเขาเอาไม่อยู่ก็เลยอยากได้ยางที่เป็น เอ ที เลยก็นี่ครับ เอ ที สาม สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ปกติเอามาใส่เลยเนี่ยมันเลี้ยวติดนะครับเราก็แก้แล้วเรียบร้อยไม่ติดอ่ะ นะเนี่ยครับ อาจจะมีโดนสักหลาดเบาๆเราเย็บให้มันชิดไปแล้วแล้วก็ปาดตัวพลาสติกด้านในนิดนึงเนาะนะครับบวกกับด้านหน้าหน่อย ด้านหน้าห่างแล้วผมปาดไปนิดนึงเนี่ยครับก็จะเป็นทรงนี้เลยก็หล่อดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแผ่นใต้ท้องครับก็ใส่ของ อี วี นะครับที่ผมใส่เหมือนรถเดียวผมเลยเป็นห้าชิ้นกลางมีตั้งแต่ที่ผมกินหญ้านั้นน่ะ
ดีนะเมียให้มีดมาติดรถไว้
เหมือนกระบังช่วยขึ้นให้ดีขึ้นเนาะตรงที่เพลาหน้าแล้วก็กลางแบตแล้วก็ตรงท้ายแบตแล้วก็ท้ายรถนะครับทั้งหมดห้าชิ้นนะนะครับเป็นวัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบามากนะครับเทียบกับพลาสติกเดิมเนี่ยยกก็คือไม่ได้ต่างกันเยอะคืออลูมิเนียมอันนี้เบาจริงมีช่องระบายความร้อนด้วยนะคือดีเลยราคาไม่แพง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย พร้อมติดตั้งยางก็ แปดพันหนึ่งร้อย นะไฟก็ สี่หมื่น กว่าบาทนะหน้าหลังเนี่ยอ่ะเนี่ยโดยรวมประมาณนี้คนที่แบบอยากจะใส่ยางเบอร์นี้เนาะใส่สเปคล้อที่แบบดูพอดีพอดีซุ้มสวยๆแบบนี้เนาะก็อาจจะต้องปาดซุ้มนิดนึงนะครับเพราะว่าซุ้มของ Jaecoo เนี่ยค่อนข้างที่จะแคบมากๆนะครับแล้วก็มีระยะที่แบบเวลาเลี้ยวเนี่ยมันมันค่อนข้างเบียดก็แนะนำว่าปาดนิดนึงไม่ได้มีผลอะไรครับคือถ้าอยากสวยนะ ก็ต้องยอมปาดนิดนึงสำหรับตรงหลังซุ้มล้อแล้วก็หน้าซุ้มล้อนิดนึงเนาะแล้วก็ยกขึ้นมาหน่อยแบบนี้ได้ทรงสวยด้วยก็โดยรวมประมาณนี้ครับอาจจะมืดหน่อยนะรีวิวสำหรับตัวนี้เอาไว้ให้หลายๆคนไว้เป็นแนวทางสำหรับสีขาวยกสองล้อยางนะครับไฟต่างๆเนาะก็ประมาณนี้ครับดูไว้เป็นแนวทางครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ